ย่างมาเป็นชั่วโมงแล้ว ได้กบตัวเดียว <laughs> เอ๊ะแต่ว่าวันนี้จะได้มันลบกันดีแต่วะ
ก็ตึงหงึด วันนี้บ่หมันเลย
บอกค่อยหมานเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวไอ้แป้ง ไผ่วะ ยากกูตกอกตกใจหมด
เออ ไผ่เนี่ยอย่างที่นี่มืดๆนั่นน่ะ กูถามว่าไผ่
กูถามว่า ไอ้แป้งผีไอ้แป้ง
ไอ้ผินไอ้ผิน ท้ากูก่อน ไอ้ผิน
มันยะงานยะการแต่
อ๋ออุ้ยโค้งไปทางใดมา
ไม่แอล
นั่งก่อนครับนั่งก่อน เดี๋ยวนั่งก่อนครับ เดี๋ยวกินน้ำกินข้าวสักคำก่อน อ้าวจานเฮ้ยจาน
เจ้า
เอาน้ำมาให้อุ้ยโคงกินสักถ้วยเหรอ
เจ้ารอกำเนอะ
บ่อยๆหน่อยเดี๋ยวรอสักกำเนอะอุ้ยโคง โบ๊ะหลัวอยู่ โอ้มาละมาละน้ำ ก้อยๆเอา มานี่มานี่อ่ะเอายื่นให้อ้ายนี่อ้ายช่วย ก้อยๆลงเนอะ คนกำลังต้องกำลังไส้
ขอบใจเนอะ
กูเป็นยังครับอุ้ย มานี่ก้อยๆก้อยๆ กำลังต้องกำลังไส้ระวังเนี่ยอย่างระมัดระวังเนอะ ก้อยขึ้นก้อยลง
จาน ท้องมึงจ้าดใหญ่ครับ ใกล้เกิดแล้วก็
แหมบอกกี่วันนี่แล้วเจ้าอุ้ย
เออดีแล้ว
นี่อุ้ยของ เมื่อตะคืนเนี่ยตอนที่กำลังจะปิกบ้านเนี่ยกะ ไปปะใส่ผี
ให้แปงหันเล่าให้น้องฟังเลยอะ
ไอ้บอกเล่าให้ฟังก็เพราะว่ากลัวน้องจะตกใจจะลูกไหลออกมานะกะ เป็นห่วง นี่อุ้ย มันเป็นผีคนแก่นะ หน้าเนี่ยซีดขาวอึกมึกเลย ปากนี่ก็ ปากกำลังกาบกบอยู่ มีเลือดไหลออกจากปากนี่เต็มไปหมดเลย
คิงหันหน้ามันถี่ก่อน
หน้ามัน หันบ่ทีหรอกหน้าน่ะเพราะว่า ไฟเดียวไอ้ผินใจส่องน่ะมันแก๊สมันใกล้จะหมดละไฟมันอ่อนแล้วมันก็เลยหันหน้าบอกใครทีตัวใด แต่ว่าหูดังมันน่ะ หูดังมันมีไฟออกตรงเนี้ย มีไฟออกตรงหูดังเนี่ย ผมบอกกลัวจะได้หรอกแต่ไอ้ผินนะมันกลัวไอ้ผินมันล่นหนีไปก่อน ผมก็เลยล่นตะก้นไอ้ผินไป
เออคิงกับไอ้ผินปะผีโพงเขาแล้ว
ผีโพง
เป็นจะได้ก็อุ้ยผีโพงเนี่ย
มันก็เหมือนกับเฮานี่แหละมันบ่ยะอย่างคนร้อง
จะอ่านก็ดีละ ต่อไปถ้าผมปะมันแหมผมจะเอามีดฟันหัวมันเลย เพราะมันมาแย่งกินกบกินเขียดเหี่ยหมดอะ
จะไปย่ามันยี่อย่างไอ้แปงต่างคนต่างอยู่ก็ดีแล้ว
อีจันมันอู้ถูกแล้ว อย่าไปยะไอ้อย่างมันเลย เต่าอี้ ก็เป็นเวรเป็นกรรมมันนักแล้ว
เอ้าขวัญมาเนอะผินเนอะ ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว
เอ่อ หลวงพ่อเจ้า หลวงพ่อว่าไอ้ผินน่ะมันจะเป็นอะไรอย่างนักกว่านี้กว่าเจ้าเนี่ย
โคมันจะไปเป็นอะไรอย่างนักขวัญหนีบ่ได้แหมวันสองวันก็หายหรอ สำคัญเมื่อค่ำเมื่อคืนอย่าออกไปเสาะหากบหาเขียดแหมเนอ
ตึงบอกกล้าแล้วครับหลวงพ่อ
ข้าเจ้ายินดีเจ้าหลวงพ่ออันนี้ข้าเจ้ากับลูกขอกราบลาหลวงพ่อเลยนะเจ้า
เจริญพรเนอะ
พาม
ป้าไอ้ผีนะมาหาหลวงพ่อรดน้ำมนต์ล้างซวยโมโหไปอย่างใดมาอย่างใดไปป้าใส่ผี ไปก่อนเจ้า
ถ้าทางบ้านเฮาจะอยู่บ่เป็นสุขให้แล้วยมคง ลงมีผีโพงออกมาเพ่นพ่านจะอีก
แต่เขาบอกได้ทำร้ายไผ่นะ
ข้อนั่นมันก็แต้อยู่ แต่ถ้าคนเฮาอยู่ด้วยความหวาดกลัว มันจะมีความสุขได้จะได้ เว้นกรรมแต้ ผีโพงมันเกิดจากว่านที่คนมีอาคมเขาเลี้ยงไว้ พอว่านมันแก่อาคมขึ้นมามันก็จะกลายเป็นผีโพง ออกไปเสาะหากินสัตว์เล็กสัตว์น้อยของสกปรก ผีโพงหน้ามันจะเหมือนเจ้าของ เพราะมันถอดวิญญาณกันมา มันไม่อยากขึ้นไปหาหน้ามันเพราะมันกลัวคนจะหู้ว่าเจ้าของมันเป็นไผ ถ้าไปปะหน้ามันน่ะมันถึงจะทำร้ายเอานะ
ทำร้ายจะใดครับหลวงพ่อ
โอ้ก็โตนใส่ซึ่งหน้ากะ
แล้วมันถ่ายทอดกันได้ก็หลวงพ่อ
เขาว่าผีโพงเนี่ยมันถ่ายทอดกันได้สองอย่างนะ หนึ่งคนที่กินน้ำลายมัน ก็ว่ามันถมน้ำลายใส่ ก็จะกลายเป็นผีโพง ถ้าบ่อั้นก็เอาว่านของมันมาเลี้ยงไว้
แล้วจะอี้เอาจะยะจะได้กันดีครับหลวงพ่อ
ตอนเนี้ยนะ เขาก็มาช่วยกันเสาะหาว่าไผเป็นเจ้าของว่านโพงนั่น แล้วก็มาพอ ว่าจะปราบได้จะได้ ตอนนี้เขาก็ได้แต่บอกเพื่อนบ้านกันเนี่ยว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนอย่าออกบ้านไปไหนแต่ผีโพงเนี่ยนะแต่แล้วอ่ะถ้าเขาบอกปะมันจังๆเนี่ยนะมันจึงบอกเป็นอย่างอ่ะอย่างมากเนี่ย ก็แค่ขวัญหนีดีฟอร์นะ
ไก่ปลาก็บ่ได้ได้แต่กล้วย <laughs> ก็ยังดีได้กล้วยมากินบ้านเนาะ
เอากล้วยไปกินกัน
โอ้ยบ่ต้องเลยเอาไปกินบ้านคิงเลยบ้านหามีปลาเลอะกล้วยปลาเลอะปลาเต๋อกล้วย <laughs> แล้วคิงแวะกินน้ำกินต้าบ้านหาก่อนบ่
โอ้เอาเถอะเอาเถอะ ว่าจะไปกำเดียวขนังไปหมดวันเลย <laughs> คิงเข้าไปผ่ออีจันนะหัวใจมันออกลูกแล้วกะ
เออ
ไปเนอะ
ตามใจตามใจเป็นห่วงจันกัน <coughs> จานเฮ้ยจาน
เจ้าไอ้แปงน้องอยู่ในครัว เดี๋ยวจะยกกับข้าวออกไปแล้วเนอะ
ดีแล้วกำลังหิวพอดีเลยอยากกินข้าวแรงพอดีเลย วันนี้เนี่ยอย่างกินแรง
แม่แกงฮังเลอ้าย
แกง อุ้ยก้อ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 ย ก้อยเมียก้อยก้อยก้อย เดี๋ยว กำลังต้องกำลังใส่ <laughs> นั่งลงนั่งลง เป็นไดพ่องวันนี้เจ็บท้องก่อนเนี่ย
มันก็เจ็บมาเป็นเตื้อเป็นเตื้อเนี่ยอ้ายสักบึดสักยามมันก็เจ็บขึ้นมาแหม ตอนนี้ก็บ่ค่อยเท่าใดละ
อ๋อดีละดีละ ฟังเสียงลูกกัน เดี๋ยวป้อกินข้าวกันเนอะลูกเนอะ <laughs> ป้อหิวข้าว แกงฮังเล
โอ๊ะ โอ๊ะ
แก
ไอ้ปางเจ็บท้องมาแหมแล้ว
เจ็บท้อง
โอ๊ย
เจ็บท้องกะ เจ็บท้อง
โอ๊ย
ก่อย
โอ๊ย
เจ็บท้องจะเกิดลูกจะเกิดลูกกะ
สงสัยจะออกแล้วไอ้
ไปในห้องเลย
เป็นไอ้อย่างมาแปลง คิงจะฟังไปไหน
เมียเขากำลังจะเกิดลูก เขาฟังไปห้องอุ้ยคำอ่ะ มาทำคลอดให้เมียเขา
บ่ต้องคิงไปพออีจันก็แล้วกัน หาจะไปตัวอีกคำฮื้อเอง
แปงเอ้ยแปง น้ำของได้แล้วยังเข้าใจไวๆเหรอ
ครับครับ กำเดียวครับกำเดียวไปได้ครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับครับเดี๋ยว
เป็นได้จัน ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆ เออเออเออ
น้ำฮ้อนมาแล้วครับอุ้ยคำ
เออเออเออเอาวางไว้เอาวางไว้ลูกเอาวางไว้เออแต่ไอ้เขาสองคนออกไปตั้งนอกเนอะ ออกไปตั้งนอกเหียตั้งเพอุ้ยจัดการเองออกไปออกไป
เมีย
เออออกไปเตอร์ออกไปเตอร์หน้าออกไปออกไป
ไอ้แปง
เป็นได้จันเออลูก
ไอ้แปง มานี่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 
นะ
มานั่งรอตังนอกกะหานี่
ผมน้อยเดียวลูก
กำเดียวกับหันหน้าลูกแล้ว
โอ้ย หาตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นอะหยัง
จันผมน้อยเดียวลูก
เดี๋ยว แล้วนี่อุ้ยคงไปไหนแล้วเนี่ย
หันเพื่อน ไปตามแม่แล้วก็หายไปเลย สงสัยปิกบ้านแล้วกะ
อันกะ
ใจเย็นๆ แม่หานี่ตามกอดมาตั้งหมู่บ้าน ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเสียงลูกหาห้อง
ไอ้แป๊ง ไอ้ได้ลูกสาวเนอะลูกเนอะหน้าตาน่าเกลียดน่าใจขนาดเลยอ่ะ
นั่น หาได้ลูกสาวลูกหาเกิดแล้วหาได้ลูกสาวหาเป็นพ่อคนแล้วหาได้ลูกสาวหาได้ลูกสาวเฮ้ย หาอยู่พื้นเฮือนหานะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยไอ้ผีพง ผีพง มันมากินฮกลูกกูอะ
แล้วมึงหันหน้ามันทีก่อน มันเป็นไผวะ
อุ้ยคงย่าอย่างอยู่
อ่ะก็หายะการอยู่นี่คิงบอกหันกะ
หัน คือ เฮาเนี่ยจะมาขอบใจอุ้ยคงที่ว่าอุ้ยคงน่ะไปตัวห้องอุ้ยคำฮื้อเมื่อตะคืนเนี่ย
โอ้ยบอกเป็นไอ้หยังลอง แล้วอีจันเป็นจะไดวะ
อ๋อ อีจันมันสบายดีแล้ว นี่อุ้ยคงฮู้ก่อนว่าเฮาเนี่ยได้ลูกสาวเนอะ
เออ หาหูแล้ว หาไปอีคันที่วัดเมื่อเช้านี่ อีคำมันบอกฮือ อ้าว คิงมีธุระอย่างกับฮาแหมกะ
อ๋อบ่มีแล้ว เฮาแค่แวะมาขอบใจอุ้ยคงตอนอันน่ะ เฮาปิกแล้วเนอะ
เออ
ปลูกต้นอะไรอย่างอะโยมคง
ก็ไม้ป่านะครับหลวงป้อ หันมันแปลกตาดี นานๆทดน้ำทีก็พอจะอยู่ได้คงมาเป็นภาระหลวงพ่อนะครับ
โอ้จึงบอกเป็นอย่างล้อ หลวงพ่อหดน้ำต้นไม้หมู่นี้จึงวันอยู่แล้ว เพิ่มมาต้นหนึ่งก็จะบ่เป็นอย่างล้อ
ซักผ้ากะจัน
เจ้าอุ้ย
เออเป็นได้
ได้แล้วล่ะ
น่าอีน้องเหรออยู่ที่ไผ่อ่ะ
รับอยู่ที่บ้านเจ้า ไม่ปอมันพออยู่
เออ แต่พ่อใจมันพอบอกให้จ้าง ซักแล้วเข้าใจพริกได้ไง
เจ้าแล้วอุ้ยมาอย่างเนี่ย
อุ้ยมาตักน้ำ
ปิ๊กแล้วอุ้ยเดี๋ยวต้องไปแยกกำกิ่งแฮม
ไปเถอะ เฮ้ย ไม้กามันหายไปไหนเนี่ย
ไหนลูกไหน
จริกจริก
เสียงอย่างอะไอ้แปง
บอกเดี๋ยวนายไปพอกัน เฮ้ยจันเอาตะเกียงให้ไอ้กำล็อก
โยมแน่ใจกะ ว่าคนที่เอาไม้กานไปขว้างข้ามหลังคาบ้านโยมเนี่ยเป็นผีโพง
แน่ใจครับหลวงพ่อ
นี่แสดงว่าโยม ไปยะอะหยังคือผีโพงบ่พอใจมันถึงเอาไม้กานหาบน้ำของแม่ไม้ ไปขว้างข้ามหลังคาบ้านโยมจะอี้
แล้วมันจะเป็นอย่างพ่องครับหลวงพ่อ
โอ้ ลงไผ่นะโดนผีโพงเอาไม้กานหาบน้ำของแม่ไม้ ขว้างข้ามหลังคาบ้านนะ ก็ชิบหายทั้งอากาศ
แล้วเขาจะมีวิธีแก้ไขได้จะได้ครับหลวงพ่อ
ผีโพงมันกลัวคนหู้ว่าตัวมันเป็น ก่อนไขไปปะมันแล้วไปตักมันนี่นะมันทำให้เอาเลยนะแต่ถ้ารอดมาได้ แหมวันหนึ่ง ผีโพงก็จะตาย โยมถาม ยังกะโยมหู้ ว่าไปเป็นผีโพง
มาแล้วลูกมาแล้ว เดี๋ยวนะ มาแล้ว ไปลูก จะไปให้ลูก
ไฟไหม้ ไอ้แปงไอ้แปงอยู่ไหนช่วยน้องจี ไอ้แปงไอ้แปง
ไอ้ปันไอ้เลื่อน
อะยังอะยัง
คิงล้นอย่างการบอลเลอร์บอลเหลือเนี่ยฮะ
ไอ้แปง
อะยังอะยังเดียวใจเย็นๆแล้วก็มีอย่างมีเรื่องอย่างบอกมา
ไฟไหม้บ้าน
เออก็ไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านไผ่
ไฟไหม้บ้านไอ้แปงอะ
ฮะ ไฟไหม้บ้าน
เดี๋ยวอย่าเข้าไปนะมันหันเมียเขาก็เมียเขากันนะกัน กันใจกูเข้าไป
ไอ้แปง ไอ้แปง ไอ้แปง
กันจะพูด
น้องกับลูกอยู่นี่
กัน กัน
ไอ้แปง
ไม่หาแม่
ก็ลูกผมเป็นอย่างไรไอ้แปงแต่บ้านเฮาอะ บ้านเฮา
จังบ้านเฮาเดี๋ยวไอ้แปลงให้ใหม่ บ่เป็นหยังน้องบ่เป็นหยังดีนะ เดี๋ยวไอ้แปลงให้ใหม่ไอ้แปลงบ้านให้ใหม่
น้องไม่ได้ตั้งใจนะ
เป็นยังได้ฟังจานเอ้ย
หายตกใจเลยเจ้าอุ้ย ถ้าบ่ได้อุ้ยใกล้ผินช่วย เจ้าไอ้แปงอีน้องก็ถ้าจะแย่เหมือนกัน
แย่ใจให้สบายลูกมาถ้าไปกึดอย่างนัก อยู่กับอุ้ยนี่ไปก่อนสักวางสักคราวแล้วก็กึดแปลงหอแปลงเฮือนทำไม ถึงบ้านอุ้ยนี่นะ มันจะกรีดไปหน่อย แต่มาอยู่เพิ่มแหมสองสามคนก็มันเป็นหยังลูก
ไอ้แปงเฮ้ย มึงอย่าไปคิดอย่างนัก สงบจิตสงบใจแต่เพื่อนเฮ้ย
โอ้กูฮู้ผินว่ามึงเป็นห่วงกู แต่ว่าถึงจะได้อะ กูจะต้องไปเล่นงานไอ้ผีโพงนั่นคืนให้ได้
เฮ้ยแล้วมึงจะไปเล่นงานผีโพงนั้นได้จะได้วะ กูยังกึดบ่ออกเลยนี่
อุ้ยคงไอ้หู้นะว่าเป็นอุ้ยคงอ่ะ
เออ ไอ้แปง เสียงที่ห้องน่ากลัวเมื่อตะคืนเนี่ย เป็นเสียงผีโพงกะ และไอ้ผีโพงเนี่ยก็คืออุ้ยคงแตกอะ ห้าบอกให้เชื่อเลยบ่ะ
เฮ้ย แต่นะไอ้ผิน หาเนี่ยสงสัยมาเมินแล้ว เพียงแต่ว่าหาเนี่ยยังบ่ได้ปักใจเจื้อเตื้อ
ก็นั่นแหละกะ ปกติฮากอะหันอุ้ยคงเปิ้นเป็นคนดีนะบ่ะ
ก็ว่า มันจะเป็นอย่างที่หลวงพ่อเพิ่นว่าไว้แต่เรื่องเป็นเวรเป็นกรรมอะ
แล้วจะอี้เฮาจะยะจะได้กันดีอะ
แมลงตอนค่ำๆเนี่ยเขาจะจวนหมู่เจ้าบ้านเนี่ยไปพอตีตูบอุ้ยคง ถ้ามันเป็นอย่างที่หลวงพ่อเพิ่นว่าแต่นะ หลังตะวันตกดินแล้วเนี่ย ผีโพงมันจะต้องตาย เฮ้ยผิน อุ้ยคงอะ หมู่เฮาฟังเนอะ มาเดียวเนี่ย อุ้ยโคงตายไปแล้ว และต่อไปเนี่ย หมู่บ้านเฮาจะบ่มีผีโพงแหมแล้ว
เออ แล้วเฮาจะแน่ใจได้จะใดวะ
โอ้ คิงกะหันจะจะอยู่กับต๋าแล้วลอยผิน
เอาจะอี้ เพื่อความแน่ใจ เผามันเลย